ชาคริตน้องโพช่วยกันเตรียมผลไม้ขายเอ็นดูพ่อลูกเหมือนกันเป๊ะ เรียกว่าทำด้วยใจจริงๆสำหรับชาวสวนมือใหม่อย่างพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม หลังจากแต่งงานกับสาวแอนภัทธิลา แฟนสาวชาวจันทบุรีก็ช่วยกันสร้างอาณาจักรบ้านสวนเขยจันทร์ให้น้องโพลูกชายสุดที่รัก ซึ่งชาคริตบอกว่าเหนื่อยหน่อยแต่มีความสุขมาก และช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไปจำหน่าย ชาคริตก็ลงมือลงแรงทำด้วยตัวเอง เตรียมส่งของให้ลูกค้าที่จองกันมารัวๆแต่งานนี้บอกเลยว่าหายเหนื่อย จากโมเมนต์ล่าสุดที่ได้เห็นน้องโพมายืนให้กำลังใจพ่ออยู่ข้างๆ พ่อลูกถ่ายรูปคู่กันหลายช็อตด้วย มีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์เพราะความรักของคู่พ่อลูกที่เหมือนกันมาก เช่น มีเจ้านายยืนคุมงานด้วย ส่วนทรงผมนั้นสำเนาถูกต้องค่ะ ผมจะพันกันไหม ฮ่าฮ่าฮ่าสำเนาถูกต้อง น่ารักมากค่ะ หย่องน้อยหย่องใหญ่ อะไรจะเหมือนกันขนาดนั้น คุณพ่อกับคุณลูกเหมือนกันทุกอย่าง ผมยิ่งเหมือนน่ารัก แฝดก็ทำอะไรกัน น่ารักจังน้องโพ บอสสั่งงานนะเนี่ย ขอขอบคุณภาพชาคริตแย้มนามน้องโพ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ